Ladies and gentlemen, we have landed at Tokyo International Airport.
ไม่ไหวแน่เลยอะตอนขึ้นเครื่องมาก็ดูการ์ตูนแล้วก็ห้านาทีก็หลับ พออาหารมาเสิร์ฟแล้วก็ได้กินแบบ
เราเห็นแกกินใช่ไหมฮะ
เออ
อร่อย
แต่ตอนนั้นก็ไม่หลับเบลก็ไม่หลับก็ไม่หลับ
พี่เบลนอนปะคะ ไม่ได้นอนเลยเหรอ ห้าสี่ศูนย์สี่ค่ะ
เราอยู่ห้องเดียวกันกับพี่โบ๊ท
เรามีสมาชิกในห้องนี้ทั้งหมด
แสดง ไปไหนกันคะ
ก็พวกเรานะคะเราจะไปออนเซ็นกันค่ะ
เย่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 คือตื่นเต้น ออนเซ็น first time
ตื่นเต้นฝนไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
เบลเคยปะเคยตอนเด็กตอนที่แบบ
เชิญค่ะ
เบลเบลตอนนี้โตแล้ว
อุ้ย ตอนนี้ยังไม่มีนมอะค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
เมื่อกี้นะ
ไปไหนกันดีคะ
ไปฝั่งนี้เมื่อกี้เราไปผิดฝั่ง
ฝั่งนี้ค่ะเชิญค่ะ ประตูสีแดงเลยค่ะ ใช่เหรอ
เปิดเลยค่ะ
นี่แหละจำตัวย้วยเลยอะแบบ
บ๊ายบายค่ะหิมะ
ตอนนี้ขอไปวิ่งก่อนนะคะ
เฮ้ยถ่ายรูปกันก่อนป่ะ
นี่ชุดอะไรเนี่ย เหมือนคนหนึงมาจากเกาหลีคนหนึงมาจากมองโกเลีย
ดีอ่ะ
โอ้นี่ดาวก้อย
เราก็ยัง Japan
<laughs>
ง่วง
สรุปใส่คอนแทคเลนส์ยัง
อ๋อ คืออย่างนี้นะคะ จะต้องใส่ของแพรวาแล้วก็ฟังมาผสมกัน ของฟังสี่ร้อยห้าสิบของแพรวาหกร้อย
ไม่น่าละตาเหล่
เอ้ยอย่างนี้ไปออนเซ็นฝ้าจะขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้น
นั่นไง ไม่ใส่ก็ไม่ได้อีกมองไม่เห็น บ๊ายบาย เราจะมาบอกความรู้สึกหลังออนเซ็นเสร็จ
ได้
ดูสิคะ ดูผิวเบลสิคะ มันช่างขาวขึ้น
เบลเบลเช็ดแว่นเช็ดแว่น
ไม่ใช่เหรอเห็นแว่นใช่ไหมก่อนเนาะอ๋ออ๋อ
เซอร์ไพรส์ด้วยกันออกมาด้วยผ้าขนหนูคนเดียวกับเพื่อนๆชาว Hormones อีก
บ๊ายบาย
โอ้ ไม่มันใกล้ไปอะเหนิง
หน้ามันหน้ามันหน้ามันแบบหน้ามันไกลอ่ะ
นี่กล้องใคร เอาพี่ขอลอง เอาโฟโต้ด้วยอ่ะ
หน้าไม่ใกล้ขนาดเนี้ยเอาหน้าใกล้แบบนี้ได้ป่ะตอนถ่ายอ่ะ นี่หรอ
หันมาหันมาเร็วเร็วเร็ว
หันหน้าไปดิหันไปดิหันไป หันไป เออ ไปไกลว่ะ หนูต้องมองหน้ากันดิ กำลังถ่ายรูปในกิจกรรมโพสต์แกรมค่ะ
ใช่ค่ะ
คู่จิ้นฟิน
ฝนกับเบลจึงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ด้วยความรักที่เรามีต่อการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หนูอกหัก
ทำไมอ่ะ
โดนเหล็กนอกใจ
อ้าว แล้วคนนี้อ่ะ
เป็นกิ๊กเป็นกิ๊ก
หนูโดนลดเกรดเป็นกิ๊กแล้วอ่ะพี่ยง อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้เบลลงบันไดแบบรีบมาก
See you นะ
บ๊ายบาย